แล้วเนาะ พ่อแม่พี่น้องอ่า นี่ สิให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ <laughs> งามแฮงเนาะพ่อแม่พี่น้อง ไปเอาต้มเมี่ยน เอาสิ อ่านี่มันหล่นเนาะพ่อพี่น้อง สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะว่าพี่น้องฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศหรือว่าฝั่งลาวเฮาเนาะก็ยินดีเข้าสู่ช่องบ่าวจิต อุทุมพรคือเก่าเด้อพี่น้องเลยมื้อนี้มาพบมาพ้อกับน้องมีนาอยู่ที่ช่องบ่าวจิตเพิ่นเด้อพี่น้อง อ่ามื้อนี้มีนาอยู่เพื่อนเนาะอ่ากับย่าเพิ่นทางปู่เพิ่นก็ออกไปนาเนาะพี่น้อง ทางบ่าวจิตเพิ่นก็ออกไปงานคือเก่าเนาะโดย อ่ามื้อเช้านี่ มีนาไปหดมักแตงเนาะอยู่หน้า อ่ากับบ่าวจิตเพิ่นมื้อเช้านี้เนาะพี่น้องตื่นแต่เช้าๆไปเนาะ <laughs> ตื่นไปหดมักแตงเนาะอ่าเพื่อว่า อ่ามีนาก็เลย อ่าเห็นผักกระเดาเนาะพี่น้อง สั่งให้บ่าวจิตเพิ่นขึ้นมื้อเช้านี้เนาะ สั่งให้บ่าวจิตเพิ่นขึ้นต้นเลยเฮ้ยน้องปีนเอาเด้อวะ <laughs> บ่าวจิตเพิ่นก็ขึ้นเอาเนาะเลย อ่ากินกับ เอาไว้กินกับป่นปลาเนาะหรือว่าป่นปูเนาะให้เนาะ อ่าเห็นมันงามสะออนมันใบอ่อนอ่อนไว้เนาะ อ่อนคักอ่อนแน่ โดยมื้อนี้มีนาก็เอาโทรศัพท์มีนาเนาะถ่ายคลิปเนาะพี่น้อง อ่า กล่องมีนาก็มั่วมั่วพี่น้องอ่าโทรศัพท์ก็มันค้างเนาะพี่น้องเวลาเราอ่าเวลาคนอื่นโทรมาเนาะพี่น้องอ่า อยากรับเนาะพี่น้องอ่าเวลาเขารับแล้วมันรับบ่ได้เด้อพี่น้องว่ามันค้างกดยามใดมันบ่ไปเนาะ <laughs> โอ้ยขนาดแม่มีนาโทรมาเมื่อเช้านี่อ่าเพิ่นว่าคือบ่รับโทรศัพท์แน่ลูกเอ้ยเพิ่นว่าอ่ามีนาก็รับอยู่เนาะพี่น้องแต่ว่าโทรศัพท์มันค้างเนาะมันกดบ่ได้อยากโทรกลับมันก็ เพื่อมันสิได้พ่อพี่น้องโอ้เป็นสองชั่วโมงพุ่นแหละมันสิได้ อ่า กดได้เนาะ โดยมื้อนี้มีนาก็ อ่าสิมัดแล้วก็สิต้มเมี่ยนเนาะพี่น้อง สิต้มเมี่ยนไว้กิน กินกับป่นปูป่นปลาเนาะถ้าว่ากินบ่หมดก็แช่ตู้เมี่ยนเนาะพี่น้อง อืม อืมงามงามพี่น้อง งามแฮง อืม แต่ว่าใบแก่มันมีนาก็เด็ดเอาออกเนาะ ใบแก่มัน อืม งามแฮงเลย อันนี้นะดอกมันนี่นะโอ้ยดอกมันนี่นะ น้อยหน่อยเฮ้ยน้องนี่ มันกำลังออกเนาะกำลังจูม อืม ก็ มีนาก็สิมัด เป็นกำเนาะ มีนาเห็นในตลาดพ่อพี่น้องตลาดจิโน่หั่นนะ กำหนึ่งสิบพันพ่อพี่น้องเพิ่นขายหั่นนะโอ้ยมีนาว่ะ ผักกระเดาหั่นนะ เขาขายแพงแพงสิบพันมัดหนึ่ง อืมมีนาสิมัดเป็นกำแบบนี้เลยเนาะ ฮ้อนฮ้อนพ่อพี่น้องมื้อนี้นะแดดอีหลีลา แดดอีหลีลอที่เด้เนาะ อืม สิมัดแบบนี้เลยเนาะ มีนาเอามา เอามาแต่หน้ากระเจ้าเนาะหลายหลายผักกระเดานะต้นนั้นนะพี่น้องมีนาก็เอาลายอยู่ได้นี่เต็มกระสามเลยเนาะ เลยมีนาสิมัดก่อนเด้อเนาะพี่น้อง มัดแล้วก็สิจุไข่ต้มเมี่ยนมากินกับ น้ำป่นปูป่นปลาตอนแลงพุ่นแหละเนาะพี่น้อง อืม นี่เราสิมัดเนี่ย เต็มเรื่องพี่น้องมีนามัดนี่ก่อน มัดก็ยากยากพี่น้องมัดพอมัน ลื่นเนาะมัน อืม หอนบ่ได้บอกพี่น้องมื้อนี้นะ ฮ้อนอันนี้ลอย นี่ ใส่เนาะมันก็บ่ได้ <laughs> มีหน้ามัดก็ได้ มันบ่ได้เนาะมันลื่น มันต้องเน็ตแบบนี้วะ นี่ ได้แล้วเนาะพี่น้อง นี่พี่น้อง งามแฮงเนาะ อ่อนอ่อนใบก็ได้ ตัวมันแก่แบบนี้นะมีนาบ่ได้เอาเด้อพี่น้องเพราะว่ามันแก่เนาะ ใบแบบนี้นะ มีน่าเห็นผักอีตูเนาะพี่น้อง อยากกินอ่าแกงเห็ดปวกเด้เนาะ อันนี้นะมีน่าเป็นคนเด็ดเอาเองเด้อพี่น้อง <laughs> เด็ดเอามาเป็นต้นเลยเนาะพี่น้องอ่า เมื่อเช้านี่อ่า อ่าฟ้าวแน่เนาะฟ้าวอ่าเมื่อ ทางบ่จิตเพิ่นก็ย้านอ่าบ่ทันหมู่ออกไปงานเนาะก็เลยเด็ดเอามาแบบนี้เลยพ่อพี่น้อง <laughs> นี่ ผักกระเดา อ่าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อ่าภายในเคยกินคอมเมนต์มาบอกในเด้อพ่อแม่พี่น้อง <laughs> นี่ น่าสิมัดเนาะ สิมัดเป็นกำเป็นกำแล้วก็สิลวก หรือว่าลวกแล้วก็ต้มนะเนาะพ่อพี่น้อง ต้มเมียนไปกินตอนแลง กินกับเจียวปูหรือว่า ป่นปลาเนาะ นี่ ใบแก้วนี่เขาก็เด็ดทิ้งเนาะให้เนาะ มัดแบบนี้เลยเนาะ โอ้ย อีแดงก็เข้ามาแล้วบัดนี้ เพราะว่ามีนาเปิดประตูเมียนเนาะพี่น้อง อ่ามันร้อนมีนาก็เลยเปิดประตู อ่าทางนี้ทางห้องน้ำนี่เนาะ มันเย็นแน่เวลาเขาเปิดก็ได้ เพราะว่ามันแดดแดดพอพี่น้อง แดดอีหลีได้ <coughs> ว่ามัดคอได้พอพี่น้อง <coughs> มัดคอเนาะ ไผมานะ ได้เนาะเนาะ นี่ผักอีตูเนาะ เก็บเมี่ยนไว้กินอ่าไว้ใส่อ่าแกงปลาหรือว่า อ่า ปลาซิวเนาะหรือว่าเรา อุปลาซิวหรือว่าใดๆเนาะเราก็เลยใส่อันนี้หอมหอมเลยเนาะ หอมเลยได้ เก็บไว้ ข้าวเที่ยงก็ยังบ่ทันได้กินเด้อพ่อพี่น้อง <laughs> เพราะว่า สิต้ม ผักกระเดานี้ไว้ก่อน ลวกผ กระเดานี่ไว้ก่อนเนาะ อืม อืม นี่บ่เอาก็ได้เนาะ เพราะมันต้องแก่เต็มที่เลยค่ะพี่น้อง ได้จักกำนี่นะโอ้ได้สี่กำบ่ได้เพิ่น อืม สิมัดมีนาก็สิมัดแบบนี้เลยเนาะพี่น้อง อือ นี่เนาะ แล้วแล้วเนาะ พ่อแม่พี่น้องอ่า นี่ สิให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ <laughs> งามแฮงเนาะพ่อแม่พี่น้อง ไปเอาต้มเนี่ย ไปกิน งานให้มันหล่นเนาะพ่อพี่น้อง ทำแม่เพิ่นเนาะ <laughs> ผักอีโต้เขาก็เลยเก็บเมียนเนาะ ไว้ใส่ แกงปลา โดยพี่น้องมีหน้าก็สิอ่าจุไผ่ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องโดย แป๊บนึงเนาะ แล้วบัดนี้มีหน้าก็สิจุอ่าไฟเนาะ ลวกเมี่ยงไว้กินตอนแลงไว้กินป่นอ่าไว้กินกับป่นปลาเนาะ โดยมีหน้าก็สิอ่าเปลี่ยนมุมเปลี่ยน อ่ามุมกล้องก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง <laughs> มีหน้าบอกกับบริษัทเนาะ <laughs> โดยโดยพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เราก็มีหน้าก็สิจูไผ่ก่อนเนาะพี่น้องเด้อเต็มหนึ่งเด้อพ่อแม่พี่น้อง มีหน้าสิอ่า จูไผ่ก่อนเนาะดังไผ่ก่อนเนาะ นี่ ก็บ่ติดเลย นี่เลยเนาะให้เนาะ อ่า มันบ่มีอ่าถ่านเนาะพี่น้องมีนาก็เลยเอาอ่าฟืนนี้ จุไผเนาะ ดังไผหรือว่าจุไผเนาะพี่น้อง เพราะว่า ถ่านนะทางบ้านบ่จิตเพิ่นบ่ได้ขายเนาะหาใส่ก็บ่มีเพิ่นว่า อ่า มีแต่เอาฟืนนี่แหละเนาะดังไผ ตอนนี้มีนาก็สิอ่า ดังไผแล้วเนาะพี่น้องพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็สิเอาผักกะเดาใส่หม้อนึ่งเนาะพี่น้องอ่าแล้วก็ใส่น้ำแล้วก็สิอ่าต้มเมี่ยนเนาะพี่น้องโดย แล้วบัดนี้มีนาก็สิอ่า นั่งเผาเลยเนาะ <laughs> ยันไฟไหม้เนาะ มีนาก็ใส่น้ำลายอยู่เนาะพี่น้อง อืมให้มันติดเนาะ ให้มันติดก่อน ให้มันติดก่อนเนาะพี่น้อง แล้วก็สิเอา ผักกะเดา ใส่หม้อหนึ่งก่อนเด้อเนาะพี่น้องโดยไป นะ อืม นี่เนาะ แล้วก็สิเอาผักกะเดา ใส่หม้อนึ่งเนาะพี่น้อง นี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ผักกะเดา แล้วก็ใส่หม้อนึ่งเลยเนาะพี่น้อง ล้างๆแล้วก็สิใส่เอ่อหม้อนึ่งเลยเนาะ เดี๋ยวมีนาสิเอาน้ำใส่ก่อนเนาะพี่น้อง อ้าวเพิ่น น้ำก็อยู่นี่เลยเนาะ โอ้ย หลายตาก็ กราบขอโทษขออภัยนำหลายหลายพ่อพี่น้องมีนาก็จับกล้องบ่ถนัดปานใดเนาะเพราะนานๆทีที่ว่า อ่าได้จับกล้องบ่จิตเพิ่นเนาะโดยอ่ามีนาก็สิตั้งกล้องเมียนนั้นเมียนก่อนเด้อพ่อพี่น้อง แล้วก็สิเอา เอา น้ำใส่กะละมังเนาะหรือว่าใส่กระซ้ำนั่นเองเนาะล้างแล้วก็ใส่ อ่าหม้อนึ่งเลยพ่อพี่น้อง นี่ นี่เนาะ นี่เขาสิล้างแบบนี้เนาะพ่อพ่อแม่พี่น้อง เลย ไป นี่ ตั้งกล่อง ก่อน แล้วก็สิเอาผักกระเดาใส่หม้อหนึ่งเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะ ใส่ผักกระเดาเลย เพราะว่าไผ่เราตอนนี้มันก็แห้งแห้งเนาะพ่อแม่พี่น้อง ใส่น้ำกันเด้อ อันนี้ผักอีตูเนาะพ่อแม่พี่น้อง มีนาสิเก็บเมียนเนาะไว้ใส่แกงปลาเนาะ หอมหอม <laughs> หอมเลย โดยเดี๋ยวแม่นาก็สิเอาน้ำใส่หม้อหนึ่งก่อนเด้อเพราะว่าพ่อแม่พี่น้อง อ่าเพราะว่าตอนนี้ไผ่เฮาก็แห้งแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องนั่น แล้วก็มีนาก็สิเอาน้ำใส่หม้อหนึ่งก่อนเนาะเลย ไป เดี๋ยวมีนาสิพาพ่อแม่พี่น้องอ่าออกข้างนอกก่อนเนาะ <laughs> เลย เพราะว่ามันอยากแดดแดดแน่เนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่เพราะว่าเราออกข้างนอกเนาะ อืม อันนี้ก็สิเป็น ห้องน้ำเพื่อนบ่จิตเพิ่นเนาะ เดี๋ยวสิเอาน้ำใส่ก่อนเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง ป้ากล่องก็อยากมั่วๆเลย <laughs> อยากมั่วๆเลยเด้อเนาะ นี่เอาน้ำใส่เลยเนาะ เอาน้ำใส่เลยเนาะ ก็สิต้มเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง เรียบร้อยแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง เลยเขาก็สิต้ม อ่าผักกระเดาแล้วแล้วเนาะ <laughs> อืม อันนี้นะใบแก่มันเนาะพ่อแม่พี่น้องใบแก่มันเขาก็สิทิ่มเลยเนาะ เลย ก็สิทิ่มเลย อื อ่า ฮ้อนฮ้อนพ่อแม่พี่น้องในเหือแตะเหือแตนเลย <laughs> ฮ้อนบ่ได้เว้าเนาะ โอ้ยกล่องก็ได้ แป๊บนึงเด้อพ่อแม่พี่น้องนี่นะ ขยับกล้องก่อนเนาะ <laughs> มีนากับนั่งนั่งเบิ่งเนาะนั่งเผา <laughs> ย่านไฟมันแห้ง โดยพ่อแม่พี่น้องอ่ามีนาก็สิขอตัวจบคลิปก่อนเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องอ่าคลิปนี้ก็โดนพอสมควรแล้วเนาะเอาไว้พอกันคลิปต่อไปเนาะพ่อแม่พี่น้องโดยก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกผู้ทุกคน อ่าเป็นกำลังใจให้บ่าวจิตแล้วก็น้องมีนาเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องอ่าเข้ามาแล้วก็อย่ากดข้ามโฆษณาบ่าวจิตเพิ่น เด้อพ่อแม่พี่น้องอ่าพอได้ซื้อของกินมาฝากมีนาแล้วก็ทั้งพ่อทั้งแม่เนาะโดยอ่า ก็ขอให้อ่า เอฟ ซี เบิดทุกผู้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงเนาะคลิปนี้มีนาก็ขอกราบว่าสบายดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องบ๊ายบายเนาะ